กับเขาก็ไม่ใช่น้อย แต่ทางคุณเนี่ยมันเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดหาคนทำงานเนี่ย มันก็ยังอยู่ยังมีรายได้
นี่เป็นบรรยากาศการเจรจาตกลงกันระหว่างนางสาวแพรพลอยแซ่เอี้ยและผู้จัดหานักมวยไทยไปสอนมวยที่ประเทศจีน หลังจากที่นางสาวแพรพลอยตัดสินใจไม่เดินทางไปจีนแล้ว และผู้จัดหาเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากการดำเนินการต่างๆตามสัญญาที่ทำไว้ต่อกัน โดยมีนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย จุดเริ่มต้นของสัญญาเริ่มเมื่อต้นปี หกสี่ ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่มีงานเทรนเนอร์ในยิมสอนมวยทำให้แพรพลอยหาช่องทางงานใหม่ให้ตัวเองและได้เซ็นสัญญาไปสอนมวยไทยที่จีนเป็นเวลาหนึ่งปีกับผู้จัดหานักมวยไทยตั้งแต่มกราคมปี หกสี่ ตอนแรกกำหนดเดินทางระหว่างช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม หกสี่ แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การดำเนินการด้านเอกสารล่าช้า ล่วงเลยจนถึงเดือนมกราคมปี หกห้า ผู้จัดหาจึงแจ้งว่าเอกสารพร้อมแล้วและจัดซื้อตั๋วเครื่องบินให้แต่แพรพลอยเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่ได้เดินทาง กระทั่งต่อมาเกิดกระแสแพรพลอยใช้แม่ไม้มวยไทย เตะต่อยชายที่ราดเบียร์ใส่ศีรษะเธอ จนกลายเป็นคนดัง และเมื่อวานนี้ ผู้จัดหาโทรศัพท์ติดต่อให้แพรพลอย เดินทางไปสอนมวยไทยที่จีนตามสัญญา หากไม่ไปต้องเสียค่าดำเนินการเอกสารตามสัญญาราว สี่หมื่นแปดพัน บาท และค่าตั๋วเครื่องบินอีก ห้าหมื่น กว่าบาท รวม หนึ่งแสน บาท ทำให้แพรพลอยติดต่อเจ้าของค่ายมวยที่เธอเคยสังกัดให้ช่วยประสานนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยช่วยไกล่เกลี่ย แพรพลอยบอกว่าตอนทำสัญญาอยากไปเพราะแทบไม่มีงาน แต่เมื่อติดอุปสรรคเอกสารล่าช้าเป็นปี เป็นช่วงเวลาที่เธอเริ่มมีงานมีรายได้แล้ว ทำให้ไม่อยากไป
เพราะว่าหนูก็เอ่อมีงานทำที่แบบ ออนไลน์แล้วแล้วก็หลายอย่างแล้วอะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์เคลียร์อะไรอยู่ตรงนี้เยอะเยอะมากเลยอะค่ะก็ตกตกใจกับยอดยอดที่พี่เขาแจ้งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบร้อนร้อนไปหมดว่าแบบจะยังไงไม่รู้แบบจะปรึกษาใครว่าเฮ้ยเอ่อหนูผิดหรือหรือพี่เขาถูกหรือหนูถูกหรือพี่เขาผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูไม่ได้เข้าใจแบบข้อกฎหมายนี้แล้วก็ หนูแบบมาหนูก็แบบอ่าเห็นข้อที่หนูเซ็นไปมันแค่แบบประมาณห้าห้าหมื่นหนูก็เลยไม่เข้าใจว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอะค่ะ
แล้วทีนี้น้องแพร
ณ ขนันทินีจันทศรผู้จัดหานักมวยไทยไปฝึกสอนที่จีนบอกว่าเหตุที่ทุกอย่างล่าช้าเพราะติดการขอเอกสารกับบางหน่วยงานและเมื่อเอกสารพร้อมเป็นช่วงที่แพรพลอยติดโควิด สิบเก้า ส่วนการที่โทรศัพท์แจ้งแพรพลอยเมื่อวานไม่ได้หวังใช้โอกาสในช่วงที่แพรพลอยกำลังมีชื่อเสียง
แล้วหนูก็เลยไป add add ไลน์ใหม่ จริงๆไม่ไม่ได้อยากให้มันเป็นปัญหาแต่คือเพื่อให้ตัวเองเอ่อเจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ไม่ได้อยากมาแบบเกาะน้องหรืออะไรแต่คือเรื่องนี้เราดำเนินการมานานแล้วเราก็คืออาจจะอุบัติเหตุเรื่องโควิด หลายๆหลายๆหลายๆอย่างค่ะกว่ามันกว่ามันจะทำสำเร็จก็คือจริงๆก่อนที่น้องจะมีข่าวอะค่ะมันติดต่อน้องตลอดแล้วก็มาช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยคือติดต่อน้องไม่ได้เลยแล้วก็ติดต่อเพื่อจะนัดยื่นวีซ่าอีกรอบนึง
ขณะที่นายสมชาติเจริญวัชรวิทย์นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยบอกว่ายินดีที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้และฝากถึงนักมวยและผู้จัดหาที่จะไปสอนมวยไทยในต่างประเทศหากประสานงานผ่านสมาคมจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องและปลอดภัยกว่า
นักมวยที่จะไปสอนที่ต่างประเทศไปเป็นเทรนเนอร์นะควรจะต้องได้รับการอบรมจากการกีฬาและสมาคมร่วมกันเพื่อที่จะมีใบประกาศนียบัตรแล้วก็ใบนี้แหละที่นำไปใช้อย่างต่างประเทศได้โดยรับรองว่าได้รับการอบรมมาอย่างจริงไม่ได้ซื้อมาตกลงกันเรียบร้อยหมดว่ายินดีด้วยกันทั้งหมดอ่ะแล้วก็ยังร่วมงานกันต่อไปได้ในอนาคตด้วยนะ
การเจรจาที่ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าทั้งแพรพลอยและผู้จัดหาตกลงกันได้ด้วยดีโดยแพรพลอยจะชดใช้เงินค่าดำเนินการเอกสารตามสัญญา
ผมนี่ให้ให้เลือกนะ ไม่ใช่ว่าผมจะ
ห้าหมื่น บาทส่วนผู้จัดหาจะรับผิดชอบค่าตั๋วเครื่องบิน ห้าหมื่น บาทและหากมีโอกาสและจังหวะที่ดีอาจได้ร่วมงานกันเมื่อถึงเวลาสันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน